เป็นที่ทราบกันดีว่าไทยเป็นประเทศผู้ผลิตสินค้าเกษตรนำรายได้เข้าสู่ประเทศปีละหลายหมื่นล้านบาท และเป็นผู้นำระดับโลกในการผลิตพืชเศรษฐกิจที่สำคัญ เช่น ข้าว อ้อย มันสำปะหลัง ยางพารา และพืชผักผลไม้หลายชนิด อย่างไรก็ตามในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมา การผลิตพืชเศรษฐกิจของไทยได้รับผลกระทบและความเสียหายจากศัตรูพืชที่สำคัญ โดยเฉพาะโรคพืช ได้แก่ โรคใบด่างมันสำปะหลัง โรคไหม้คอรวงข้าว โรคใบร่วงชนิดใหม่ยางพารา และอื่นๆอีกหลายชนิด ตามที่เป็นข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์ หรือสื่อโซเชียลต่างๆ นอกจากนี้ ประเทศไทย ยังเผชิญปัญหากับกฎระเบียบ และเงื่อนไขการส่งออกผลิตภัณฑ์ด้านการเกษตร เช่น มาตรการสุขอนามัย และสุขอนามัยพืชระหว่างประเทศ พืชสามารถเป็นโรคได้เช่นเดียวกับคนและสัตว์ โดยมีสาเหตุจากจุลินทรีย์ และสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสม โรคพืชจึงเป็นศาสตร์ ในการดูแลและป้องกันรักษาพืช ให้ปลอดภัยจากโรค เป็นหมออารักขาพืช หรือพฤกษแพทย์นั่นเอง จึงจำเป็นต้องมีการเรียนการสอนด้านวิทยาศาสตร์ และศาสตร์ที่นำมาประยุกต์ใช้ให้เป็นไปตามมาตรฐานสากล และทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโรคที่หลั่งไหลเข้ามาจากต่างประเทศ และระบาดในประเทศจากภาวะโลกร้อน
หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาเกษตรศาสตร์ แขนงวิชาโรคพืช มุ่งเน้นการเรียนการสอนที่เน้นให้ผู้เรียนมีทักษะทางด้านการวินิจฉัยโรค การควบคุมและป้องกันนะคะ ซึ่งเน้นในเรื่องของการจัดการในแปลงเพาะปลูก เพื่อให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพค่ะ
โรคพืชเป็นอุปสรรคสำคัญในระบบการผลิตพืช ทำให้คุณภาพและปริมาณผลผลิตลดลง ว่าที่หมอพืชจะได้ฝึกการวินิจฉัยโรคพืชจากตัวอย่างจริง รวมถึงให้คำปรึกษาแก่เกษตรกร ในการตรวจวินิจฉัยโรคพืชนะครับ เราก็จะเน้นใช้เทคนิคทางอนุชีววิทยา ก็คือเทคนิค PCR นะครับในการตรวจสอบชนิดของเชื้อสาเหตุโรคพืชครับไม่ว่าจะเป็นเชื้อรา แบคทีเรีย ไวรัส ไวรอยด์ไฟโตพลาสมา และไส้เดือนฝอยครับ นอกจากนี้นะครับเรายังสามารถใช้เทคนิคอื่นๆได้นะครับ เช่นเทคนิค ELISA แล้วก็การใช้ ATK ในการตรวจวินิจฉัยโรคพืชครับผม ภาควิชาโรคพืชของเรานะครับมีเครื่องมืออุปกรณ์และห้องปฏิบัติการที่ทันสมัยนะครับสามารถตอบโจทย์ได้ครบทุกด้านนะครับทั้งด้านการสอนการวิจัยและการบริการวิชาการครับ และที่สำคัญนะครับผมภาควิชาโรคพืชของเราเป็นที่เดียวในประเทศนะครับที่มีอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญครบทุกศาสตร์ของโรคพืชวิทยาครับ โรคพืชยังสอนการจัดการโรคในแปลง เช่นการใช้ชีวภัณฑ์และการใช้สารเคมี ภาควิชาโรคพืชมีห้องปฏิบัติการผลิตชีวภัณฑ์ไตรโคเดอร์มาและบาซิลัสที่ได้รับความนิยมจากเกษตรกรทั่วประเทศ ในด้านการเรียนการสอนเราเน้นทั้งทฤษฎีและปฏิบัติ เพื่อให้นิสิตมีทักษะในการนำไปใช้ได้จริง อีกทั้งนำองค์ความรู้จากงานวิจัยของอาจารย์ รวมถึงเทคโนโลยีสมัยใหม่ มาให้นิสิตได้ฝึกปฏิบัติ เช่น การใช้ปัญญาประดิษฐ์หรือ AI เพื่อการวินิจฉัยโรค และการใช้โดรนเพื่อสำรวจโรค
หนึ่งการรับสัญญา โอเค
หลายคนสงสัยว่าจบจากสาขาวิชาโรคพืชไปแล้วทำงานอะไรได้บ้างคำตอบมีอยู่หลายอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในหน่วยงานของภาครัฐ อย่างเช่น นักวิชาการเกษตร นักโรคพืช ซึ่งนักโรคพืชถือเป็นความเชี่ยวชาญเฉพาะ ผู้ที่จะประกอบอาชีพเป็นนักโรคพืชได้ ต้องจบในสาขาโรคพืชเท่านั้น นอกจากนี้ยังมีหน่วยงานของเอกชนหรือรัฐวิสาหกิจ เช่น เป็นนักวิเคราะห์ในธนาคารด้านการเกษตร บริษัทสารเคมีกำจัดศัตรูพืช หรือเป็นตัวแทนจำหน่าย บริษัทผลิตเมล็ดพันธุ์ นอกจากนี้ยังสามารถประกอบอาชีพส่วนตัว เช่น การผลิตพืชเพื่อจำหน่ายทั้งในประเทศและต่างประเทศค่ะ ด้วยความพร้อมทั้งบุคลากร สิ่งสนับสนุนการเรียนรู้ เราเชื่อมั่นในศักยภาพที่จะพัฒนาว่าที่หมอพืชทุกคน ให้เป็นบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะ และเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศในอนาคตต่อไป
ภาควิชาโรคพืชคณะเกษตรกำแพงแสน นำวิชาการที่ทันสมัย และได้รับการยอมรับทั้งจากเกษตรกรและในระดับสากล ในการพัฒนางานวิจัย ทั้งด้านอณูชีววิทยา ดิจิทัลเทคโนโลยี ดิจิทัลคลินิก และการควบคุมโรคพืชด้วยชีววิธี เราพร้อมร่วมกันพัฒนาและช่วยเหลือเกษตรกรในการเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรอย่างยั่งยืน